ดันแอบไปชอบเด็กในบ้านคืนปล่อยไว้นาน อันตราย ไม่ได้ไม่ได้ จะดูท่า ดูที ลูกเรานี้ มันไม่ใจ ไม่ไว้ใจยังไงสายตามันแพรวพราว ไม่มัวอยู่ช้า ไปหาแพรวพลันเดี๋ยวจะไม่ทัน ไอ้ลูกชาย
โอ้โห ไปแล้วครับพญาศรีไสนรงค์มุ่งไปที่ห้องของแพรวพันธุ์ ไอ้สั้นไอ้ยาวก็เหมือนกันครับก็มีใจรัก แพรวพันธุ์
ตั้งแต่กลับมาบ้านเจอแพรวนะ แพรวโตเป็นสาวสวยๆ ผมสั้นเนี่ยอดใจไม่ไหวแล้วเดี๋ยวคืนนี้จะขึ้นหาแพรว
เอาแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ ความมืด ทำให้เห็น กันไม่ได้มาไฟตัวจักเอ๋ เอาแล้ว ทำท่าเหมือนยืนมองอยู่ในกระจก จะเอียงซ้ายเอียงขวา มันเหมือนไม่ว่าจะยกมือยกไม้ นี่ จะทำอะไรก็เหมือนกันไปหมดนะครับโอ้โห เอาแล้วตอนนี้ หายสงสัยนะครับนึกว่าเงาของตัวเอง ไปดีกว่าครับพี่น้องนี่ไม่ไปนิกแล้วครับ ยังสงสัยอยู่ครับ เอาเฮ้ย ดูสิว่าไอ้สันยาวก็มีใจรักแพรวพันธุ์ หายไปแป๊บออกมา ในมือ มันถืออะไรมาด้วยครับ อ๋อ ถ้าใครนั่งใกล้ๆก็คงจะรู้ นี่คนนั่งไกลไม่รู้ผมจะบอกให้กล้วยน้ำว้าครับ สงสัยจะหิว นี่ เอาแล้วครับสงสัยจะหิว เมื่อปอกแล้ว ไม่รอช้าครับท่านผู้ชมที่เคารพ ทำอะไรก็เหมือนกันไปหมดเลยครับไม่ว่าจะปอกกล้วยโน่นนี่แล้วยัดใส่ปากหิว ไอ้โน่นกัดแต่นี่ออกมาเฮ้ยไม่เหมือนกันแล้วเริ่มสงสัยด้วยเอาออกมาต่อยเว้ย เอาละ กินไปเลยไม่ต้องออกมาแล้ว ไป ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปครับท่านผู้ชมที่เรา มาที่ห้องพักของแพรวพันธุ์
ได้เวลานอนแล้วให้ดูสิ คุณเล็กกับคุณใหญ่ ถ้ากลับมาที่บ้านพรุ่งนี้เช้าคุณลุงคุณป้า จะต้องให้แพรวเนี่ยเตรียมกับข้าวแน่ๆถ้าอย่างนั้นแพรวจะได้รีบนอนพรุ่งนี้จะได้รีบตลาดกันเดี๋ยวจะสายเอา นอนก่อนดีกว่า
แพรวพันธุ์จะรู้หรือไม่ ว่าใครหลายๆคนก็มีใจรักแพรวพันธุ์ แต่บุคคลที่มาถึงก่อนครับนี่ ไม่ให้ใครรู้เลยครับมาก่อนใครเลยครับ คุณ ผลักบานประตูให้เปิดออก
แพรวพันธุ์
มองเห็นแพรวพันธุ์นอนหลับอยู่ เลยถือโอกาส
พี่เอง
ขอโทษทีค่ะคุณเล็กแพรวแค่ตกใจนะคะ คุณเล็กเข้ามาในห้องของแพรวคุณเล็กมีอะไรจะให้แพรวใช้หรือเปล่าคะ
พอดีว่าพี่คิดถึงแต่แพรวพันธุ์ จนนอนไม่หลับ พี่ก็เลยตัดสินใจมาหาแพรวพันธุ์ที่นี่ไง
หมายความว่ายังไงคะคุณเล็ก
หมายความว่ายังไงน่ะเหรอ แพรวรู้หรือเปล่า ตลอดเวลาที่พี่ไปเรียน พี่คิดถึงแพรวพันธุ์ตลอดเวลาเลยนะ และพี่ก็รอวันนี้วันที่พี่เรียนจบ พี่จะได้กลับมาบ้าน และจะได้มาเจอกับแพรวพันธุ์ นี่มันก็หลายปีมากแล้ว เป็นอย่างที่พี่คิดไว้จริงๆแพรวพันธุ์โตเป็นสาว สวยขึ้นเยอะเลยนะแพรว
ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณเล็กสำหรับคำชมที่คุณเล็กมีให้กับแพรวคุณเล็กมีอะไรอยากจะบอกแพรวหรือเปล่าคะ
แพรวพันธุ์รู้ไหม ว่าพี่เรียนจบ พี่มีตำแหน่งแม่ทัพ กลับมาฝากคุณพ่อคุณแม่เพื่อเป็นของขวัญ และถ้าหากว่า พี่อยากจะมีของขวัญ ให้กับตัวพี่เองบ้าง พี่คิดว่าคุณพ่อคุณแม่ คงจะไม่ว่าอะไร ก็เลยตั้งใจจะมาถามแพรวพันธุ์ ว่าแพรวพันธุ์เนี่ย พร้อมที่จะเป็นของขวัญให้กับพี่หรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณเล็ก คือว่า แพรไม่ได้อยากปฏิเสธคุณเล็กนะคะแต่ว่าแพรแค่รู้สึกว่ามันไม่เหมาะไม่ควร อีกอย่างหนึ่งแพรอยู่ที่บ้านหลังนี้ ถ้าจะเปรียบได้แพรก็เหมือนกับคนใช้ภายในบ้านแล้วอีกอย่างหนึ่งแพรไม่อยากทำให้คุณลุงกับคุณป้า เขาจะต้องมาผิดหวังในตัวของแพรและแพรก็ไม่มีค่าอะไรที่คู่ควรกับคุณเล็กเลยนะคะ
ไม่เอานะแพรว อย่าด้อยค่าตัวเองถึงขนาดนี้สิ
คุณเล็ก
คนเราทุกคนเกิดมา มีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันหมดนะ แพรวเชื่อใจพี่เถอะ คุณพ่อคุณแม่น่ะ ต้องเข้าใจพี่ และพี่ก็รู้ดี ว่าตอนนี้เนี่ย พี่กำลังคิด กำลังทำอะไรอยู่ หรือว่า แพรวพรรณไม่เชื่อใจพี่
ไม่ใช่ค่ะคุณเล็ก แพรไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยนะคะแต่ว่าแพรแค่กลัวนะคะแพรไม่เคยมีความรักมาก่อนอีกอย่างหนึ่งแพรกลัวว่าคุณเล็กจะรังเกียจแพรหรือเปล่าคะ
ถ้าพี่รังเกียจ แล้วพี่ จะมาหาแพรวทำไมล่ะ
ถ้าอย่างนั้น แพรจะลองพิจารณาดูก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแพรว จะว่าไปแล้วเนี่ย ทุกๆอย่าง มันก็ต้องเรียนรู้กันไป มันไม่มีคำว่าผิด มันไม่มีคำว่าถูกอยู่แล้ว อย่ากังวลไปเลยนะ
ถ้าอย่างนั้น แพรจะลองเชื่อใจคุณเล็กนะคะ อย่าทำให้แพรผิดหวังนะ